นี่ฮาว สบายดีเมืองจีนหรือเมืองจีนหรือเมืองลาวนะครับดู โอ้นี่โรงแรม ไปเดินไปดูนี่ไปดูโรงแรมราคาเท่าไหร่นะ
แพงมาก
ไม่ถามได้ไม่เป็นไรถามได้นี่เขียนว่าโรงแรม นี่ครับบรรยากาศเหมือนเมืองจีนเลยนะใช่นะ ไม่ใช่พาผมไปซื้อเพชรหน่อยดิ ร้านนั้นน่ะ
ว้าเลย
ซื้อทองหน่อย
เอาตังค์มาก่อน
ไม่มันพอดีเงินมันเหลือ เงินเยอะเลยตอนนี้ เมื่อกี้ได้จากอะไรนะคาสิโนมา <laughs> ดูแท็กซี่ดินี่
โลก
แท็กซี่นะครับภาษาจีนด้วย
เฮ้ยแต่มีบริษัทแท็กซี่ชินชิลง
ของจีนบริษัทแท็กซี่จีน
ก็ใช้ภาษาไทยเลยนะ
นี่ครับร้านอาหารเยอะมาก นู้โรงแรมก็เยอะ นี่โรงแรมนี่น่าจะถูกสุดแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันสำรวจ
ที่นี่นะเรา ไปหาดูที่พักหน่อยว่าราคาเท่าไหร่เนาะ ที่นี่แพงน่าดูเหมือนกันนะครับ
เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวมาชามหนึ่ง150 บาท ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง
เศษ
ดู นี่เดี๋ยวไปถามตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นโรงแรมอพาร์ตเมนต์โอ้สูงเลยหลายชั้น เฮ้ยรถตำรวจจีน คนอยู่หนาแน่นมากเลย ไม่ใช่นะคนอยู่นี่แน่นมากเลยนึกว่าไม่มีคนไม่ใช่นะคนอยู่แน่นทุกตารางนิ้วเลยดูดิ โอ้โห ไม่ใช่ว่าสร้างไว้แหกตาหรือหลอกลวงคนนะ เขาอยู่กันเยอะมากนะ เขามีเสื้อผ้าเต็มเลยนี่รถจีนทะเบียนแบบนี้นะรถจีน นี่รถจีนครับ เดี๋ยวนี้รถจีน โหกำลังเตรียมทำอาหารกัน นี่โรงแรมนี้นะไม่รู้คืนเท่าไหร่ ฮะ
สี่ห้องหนึ่ง400
400 บาทเหรอ
หยวน
ฮะ
2,000ไม่แพงจังอ่ะ
2,000
แล้วอันนี้มัน100 หยวนนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไหน100 หยวน
โอ้นี่2,000 บาทพี่
2,000 บาทนะโรงแรมมีโรงแรมถูกกว่านี้ไหมน้อง มีโรงแรมถูกกว่านี้ไหมแถวเนี้ยพอดีเพิ่งหลงมาแถวนี้ มีโรงแรมถูกกว่านี้ไหม ไม่มี ไม่มีเหรอ โอ้2,000ที่ต่ำสุดแล้ว
400
นี่โรงแรมของที่นี่นะ2,000นะครับ
เออแต่ถ้าได้มันก็ดีนะพูดถึงนะ
เฮ้ย
ยอมไหม
เดี๋ยวขึ้นรถก่อนขึ้นรถ นี่รถผมจอดอยู่นี่นะครับ นี่ รถผมจอดอยู่นี่เอง
โอ้ตอนนี้มันเป็นผับได้ไงพี่
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถดีกว่าขึ้นรถไป นี่ร้านอาหารเพียบ
ตอนนี้ก็เป็นโรงแรม
ไหน อ๋อตรงไหน
คนละ750ก็ต้องยอมเหรอวะ
ไหนๆก็มาแล้ว โอ้ สาวจีนครับ
ร้านจุ่ม โอ้โหพี่เต๊ะเลยนะ
<laughs> ร้านจุ่ม และนี่คือบรรยากาศ
ต้องไปหาแลกเงินด่วนก่อนดีกว่า
ของสามเหลี่ยมทองคำหรือว่า อาณาจักรคิงโรมันหรือว่าเมือง ต้นผึ้ง โอ้เรียกได้หลายชื่อเนาะที่นี่ นี่ครับ โอ้ตรงนั้นมีโต๊ะสนุกด้วย บรรยากาศสุดยอดเลย
ที่รถเข้ามาเลยนะเขาจะมีทะเบียนเลขรถข้างหลังรถด้วยนะพี่ คัน